สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องที่มีการเสี่ยงเซียมซีเพื่อทำนายดวงชะตาชีวิตให้กับทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นั้นก็เป็นการเสี่ยงเซียมซีซึ่ง เป็นคำแนะนำนะครับการใช้ชีวิตประจำเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ในเรื่องของการงานและการเงินนะครับ เดือนนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ในหน้าที่การงานของคุณนะครับ ลองเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และเรียนรู้สิ่งที่ไม่คุ้นเคยนะครับ อาจมีโอกาสดีๆเข้ามาแบบไม่คาดคิดในชีวิตของท่านนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินก็ขอให้ใช้จ่ายอย่างมีสติและรอบคอบนะครับ วางแผนการเงินให้ดีนะครับ และไม่ควร ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็นของท่านเองนะครับ เพราะว่าจะกระทบต่อชีวิตของท่านนะครับ ซึ่งในวันนี้การเสี่ยงเซียมซีของ ท่านที่เกิดในแต่ละวันนะครับ ก็จะมีคำอธิบายให้ท่านตีความหมายได้นะครับ ซึ่งเป็นการทำนาย โดยเสี่ยงเซียมซีประจำเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ในส่วนของความรักและความสัมพันธ์นะครับ ในภาพรวมนะครับของทุกท่านนะครับ คนโสดอาจจะมีโอกาสได้พบเจอผู้คนใหม่ๆนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ ลองเปิดใจพูดคุยและสร้างมิตรภาพดูนะครับสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ควรใช้เวลาร่วมกันเติมเต็มความรักให้กันมากขึ้นนะครับหมั่นเติมความหวานให้กันและกันอยู่เสมอนะครับ ในเรื่องของสุขภาพนั้น การเสี่ยงเซียมซีประจำเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น ก็โดยภาพรวมนะครับก็ควรดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ ทั้งทางกายและทางใจนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ซึ่งเดือนนี้ก็มีวันหยุดยาวหลายหลายวันนะครับ ก็ควรไปพักผ่อนกับครอบครัวหรือคนรักนะครับ หรือท่านที่อยู่เป็นโสดก็ เติมเต็มความสุขให้ตัวเองได้นะครับ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ออกกำลังกาย รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ หลีกเลี่ยงการนอนดึกต่างๆนะครับ ควรหาเวลาผ่อนคลายนะครับ ความเครียดจากการทำงานหนักนะครับสำหรับบางท่านนะครับ ซึ่งในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ก็ภาพรวมของการเสี่ยงเซียมซีของแต่ละท่านที่เกิดประจำวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ เสาร์ และอาทิตย์นะครับ ก็ จะอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ ก็ขอเชิญท่านรับชมรับฟังในการเสี่ยงเซียมซีได้เลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ในโอกาสต่อๆไปก็ จะมีการเสี่ยงเซียมซีเพื่อทำนายดวงชะตาชีวิตของท่านต่อไปนะครับ วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์มาดูการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงความรักที่รุนแรง ความมุทะลุ กล้าได้กล้าเสียจนขาดสติ เหมือนเพลิงไฟ ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย จะเป็นคนที่รักสนุก รักความสวยงาม หากเป็นหญิงจะเป็นคนที่สวย ใครเห็นมักหันมามองจนเหลียวหลัง และฝักใฝ่ชื่นชอบในเรื่องกามารมณ์ ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านจะได้งานที่ดีเป็นงานสบายๆ ไม่มีความยุ่งยากและเหน็ดเหนื่อย ท่านจะได้มีโอกาสเที่ยวเตร่สนุกสนานไปกับเพื่อนๆ หากมีการติดต่อสื่อสารในเรื่องการงาน จะได้ผลลัพธ์ที่ดี ได้รับผลสำเร็จ และไม่มีความตึงเครียดใดๆ ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านจะมีการเงินที่มั่นคงร่ำรวยถึงขั้นเศรษฐี มีผู้คอยให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนท่านอยู่เบื้องหลังอย่างลับๆ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วนในเรื่องคู่รัก จะได้คนรักที่มีความสง่างาม มีความโดดเด่น เป็นที่รักนับถือต่อผู้พบเห็น ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร พ่อแม่ญาติพี่น้องของท่านจะมีความรักใคร่สามัคคีกันดี มักชอบพบปะสังสรรค์กันอยู่บ่อยๆ ท่านจะมีบ้านที่หรูหราโอ่อ่าเป็นคฤหาสน์ มีที่ดินกว้างใหญ่มหาศาล มีรถรา มีความสุขใจในครอบครัวที่ดี มองอะไรก็เป็นบวกไปทั้งหมด ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ด้านสุขภาพ ท่านยังไม่มีอะไรเป็นพิเศษ ส่วนการเดินทางนั้นมีโอกาสเดินทางไกล ซึ่งท่านจะมีความเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างดี และจะประสบกับความสำเร็จ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านจะมีโชคลาภและมีความประสบความสำเร็จทางด้านการเงินต่างๆ ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง ท่านจะพบกับอุปสรรคมีข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้นให้ระวัง จะมีศัตรูที่คอยอิจฉาริษยาท่าน เนื่องจากกลัวท่านได้ดีกว่าตนเอง ในช่วงนี้ท่านอาจมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น จะมีการโยกย้ายทางด้านการงาน อันสืบเนื่องมาจากความประมาทเลินเล่อของท่านเอง จะทำอะไรก็ควรมีความรอบคอบ เข้าใจไว้ เป็นการดีสำหรับการงานนั้นๆ สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร มาอ่านการดูไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงความร้อนแรงของเพลิงที่ส่งผลให้มีพลังตื่นตัวอยู่เสมอตลอดเวลา ส่งเสริมให้มีคุณธรรมที่เปล่งประกาย ดังเปลวเพลิงที่ลุกโชติช่วง มีเกียรติยศและมีชื่อเสียง เกริกไกร ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นผู้ที่มีความเที่ยงตรง รักความยุติธรรม และรักความถูกต้อง มีความอบอ้อมอารี ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านมีการติดต่อเจรจาที่มีหลักเกณฑ์และถูกต้อง มีความตรงไปตรงมา ไม่มีเล่ห์กล และจะได้เพื่อนที่ดีมีคุณธรรม ไพ่แสดงความหมายด้านการเงิน ท่านจะมั่งมีไปด้วยทรัพย์สินเงินทองที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของท่านเอง ด้วยการประกอบอาชีพที่สุจริต มีความร่ำรวยและมั่นคงในอนาคต ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้าม คู่รัก เป็นคนดีมีคุณธรรม รักความถูกต้องและเข้ากันได้ดี ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร พ่อแม่ญาติพี่น้อง ครอบครัวของท่านจะรักความถูกต้อง ท่านมักมีชาติตระกูลที่ดีมีบ้านที่ดินยานพาหนะครบเสร็จสรรพ อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข มีความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย หากมีบุตรจะเป็นคนดีชอบฝักใฝ่ในทางที่ดี หากมีการริเริ่มทำสิ่งใดใหม่ๆ ท่านจะประสบผลสำเร็จมีอนาคตที่ดี ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านมีเกณฑ์ต้องเดินทางไกลด้วยการศึกษา จะประสบผลสำเร็จ และมีผลดีต่อไปในอนาคต ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านจะมีโชคลาภ แต่การได้มานั้นมักจะได้มาจากความถูกต้องสุจริต ท่านจะได้เพื่อนที่ดีมีน้ำใจและให้การช่วยเหลือท่านได้ ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง ท่านมีเกณฑ์เกิดความเปลี่ยนแปลงจะทำให้เกิดความเสียหาย แต่จะสามารถแก้ไขได้และได้ความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ที่มีคุณธรรม ที่คอยสนับสนุนท่านอยู่เบื้องหลัง สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงการวิเคราะห์การตัดสินใจทำการสิ่งใดที่ต้องระมัดระวัง ความฉาบฉวยชั่ววูบเหมือนลมพัด และมักส่งผลให้เกิดลมแรงที่แปรปรวนได้ง่ายเสมอ จนอาจเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความรอบคอบในการทำอะไรเท่าใดนัก ใจร้อนกว่าที่คิด มักเกิดจากความผิดพลาดได้ง่าย มีนิสัยชอบทำสิ่งใดตามอารมณ์ตนเอง ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านจะได้ทำงานด้านการสำรวจที่ดินรังวัดและเป็นผู้ควบคุมภาคพื้นดิน ไพ่แสดงด้านการเงิน ดูจากภายนอกแล้วท่านอาจจะดูเหมือนเป็นคนตระหนี่ขี้เหนียว แต่ในความเป็นจริงแล้ว ท่านค่อนข้างใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่าย โดยไม่คิดเสียด้วยซ้ำ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม หุ้นส่วนคู่ครองมักเอาแต่ใจ มีการทะเลาะเบาะแว้งและระหองระแหงกันบ่อย แต่ก็พอพูดคุยกันรู้เรื่องได้บ้าง ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านมีเกณฑ์ได้ย้ายบ้าน ขายที่ดินเปลี่ยนรถ พ่อแม่ญาติพี่น้องของท่านจะมีอสังหาริมทรัพย์พอประมาณ แต่ไม่ค่อยมีความสุขในบ้านกันเท่าใดนัก เนื่องจากผิดหวังในความประพฤติของลูกๆ ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านมีเกณฑ์จะได้เดินทางไกล ทางอากาศหรือเครื่องบิน อาจได้ไปศึกษาต่อยังต่างประเทศอีกด้วย ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านไม่มีโชคลาภใดๆจากการเสี่ยงโชคทั้งสิ้น ความสำเร็จที่วาดหวังไว้ต้องรอไปก่อน และมีความล่าช้าเกิดขึ้น สิ่งที่ท่านควรระวัง ท่านจะเกิดความขัดแย้งโดยเฉพาะกับศัตรู แต่มักไกล่เกลี่ยตกลงกันได้ มีเรื่องเสียหายเกิดขึ้น อาจเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์ หรือมีเรื่องที่ต้องปกปิด อาจสัมพันธ์กับอสังหาริมทรัพย์ที่ดิน และท่านจะพบกับปัญหาในเรื่องครอบครัว อาจถูกทอดทิ้ง หรือมีการแยกย้ายกันอยู่ สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัส เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ สำหรับท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ แสดงถึงภายในตัวท่านที่ร้อนแรง มีพลัง มีเสน่ห์ที่มากล้น แสดงถึงอิสตรีที่มีมารยา หรือหมายถึงการได้อะไรมาอย่างฉาบฉวย ไพ่อ่านความหมายด้านลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นคนที่ภายนอกเข้มแข็ง แต่ข้างในอ่อนแอ หรือภายนอกอาจเป็นคนที่ดูอ่อนแอ แต่มีความเข้มแข็ง และร้อนแรงอยู่ภายใน อ่านไพ่ใบนี้ทางด้านการงาน หากเป็นงานที่ต้องลงทุนต่างๆ ท่านต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณมากเป็นพิเศษ การติดต่อเจรจาจะมากไปด้วยกลยุทธ์ การชิงไหวชิงพริบ การพลิกแพลง ผสานกับเล่ห์เหลี่ยมเพทุบายต่างๆ ไพ่ที่แสดงความหมายทางด้านการเงิน ท่านมีวิธีหมุนเงินด้วยวิธีการต่างๆได้อย่างคล่องตัว และได้ผล ทำให้มีสภาวะทางการเงินที่ดีขึ้นเป็นตามลำดับ ไพ่ใบนี้แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้ามที่มาเกี่ยวข้องด้วย และท่านอาจเกิดความอ่อนไหวได้ง่าย เกิดมีความรักใคร่ที่ร้อนแรง หรือมีอารมณ์รุนแรงที่แอบแฝงอยู่ ทางด้านบุตรและบริวาร ท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วจะได้บุตรเป็นหญิง ความหมายทางด้านสุขภาพและการเดินทาง ในเรื่องของสุขภาพของท่านแม้ว่าจะอ่อนล้า แต่ว่าภายในนั้นภายในนั้นยังมีความมีไฟแรงอยู่ และมีอารมณ์ที่ร้อนแรงอยู่ ท่านอาจมีโอกาสได้เดินทางไกลอย่างเร่งด่วน ความหมายทางด้านโชคลาภ ท่านมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภและมีความสำเร็จ ซึ่งกำลังจะทยอยเข้ามาสู่ตัวท่านเอง และท่านอาจมีเกณฑ์จะได้ลาภที่เป็นยานพาหนะหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่ๆ ดังนั้นสิ่งที่ควรระวังเมื่อท่านได้ไพ่ใบนี้ แสดงถึงรายได้หรือเงินตราที่ได้มาอย่างฉาบฉวย อาจจะทำให้เกิดความเดือดร้อนและยุ่งยาก และท่านอาจมีการโยกย้าย มีการเปลี่ยนแปลง หรืออาจมีปัญหาบางประการเกิดขึ้นกับตัวท่านอย่างกระทันหัน สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงความเปลี่ยนแปลงการรั่วไหล ความเกี่ยวพันเกี่ยวกับตัวท่านเอง ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย มักเป็นคนที่ทำอะไรค่อนข้างรวดเร็วรอบคอบ ไม่เรื่องมาก ใจเย็น มักชอบทำอะไรที่มีความสบาย หนักไม่เอาเบาไม่สู้ ต้องอาศัยความช่วยเหลือจากผู้อื่นเสมอ ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านจะได้งานประเภทก่อสร้างในน้ำ ทำสวนทำไร่ ทำนาใกล้น้ำ การทำงานส่วนใหญ่ที่ต้องเกี่ยวข้องกับน้ำ ในช่วงนี้ท่านจะได้พบเพื่อนที่มีอายุมากกว่า หรืออาจเป็นเพื่อนเก่าที่มีแนวความคิดเดียวกัน ไม่เรื่องมาก ไพ่แสดงด้านการงาน และการเงิน ท่านควรระมัดระวังการใช้จ่าย ต้องมีการใช้เงินให้เป็น ไม่เช่นนั้นเงินของท่านจะสะดุดหยุดลงได้อย่างกระทันหัน ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะพบกับหุ้นส่วนคู่ครองที่มีอายุมากกว่า จะให้ความอบอุ่นเอาใจใส่ดูแลกัน และดูแลเป็นอย่างดี ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านจะมีที่ดินและบ้านที่พักอยู่ใกล้ๆน้ำ ท่านจะได้ยานพาหนะสีอ่อน ครอบครัว พ่อแม่และญาติพี่น้อง มีจิตใจที่ดีงาม ท่านมีเกณฑ์ที่ต้องพลัดพรากจากลูกอันเป็นที่รัก อาจไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือต้องอยู่ห่างไกลกัน ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ดี มีระบบหมุนเวียนน้ำหรือเลือดในร่างกายดี ด้านการศึกษาท่านต้องช่วยเหลือตัวเอง มีความขยันหมั่นเพียรจึงจะสำเร็จผลได้ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ในช่วงนี้ท่านไม่ค่อยมีโชคลาภเท่าใดนัก ควรงดการเสี่ยงโชคใดๆออกไป ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง ท่านมีความขัดแย้งหรืออุปสรรคต้องใช้เวลาในการเจรจาที่ยาวนานจึงจะประสบผลสำเร็จ ในช่วงนี้ท่านอาจขาดคนอุปถัมภ์ค้ำจุน ให้พึงระวังอันตรายที่เกิดจากการเดินทางด้วยทางน้ำ หรือการท่องเที่ยวทางเรือต่างๆ สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญเลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ แสดงถึงการทำบุญสะเดาะเคราะห์และปล่อยนกปล่อยปลา เพื่อให้เคราะห์กรรมเก่าๆนั้นหมดสิ้นไป ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนเจียมตัว ละเอียดและปราณีต ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านกำลังมีเคราะห์ด้วยเหตุเคราะห์จากกรรมเก่า อาจทำให้ท่านได้รับความเดือดร้อน หรือมีความยุ่งยากลำบาก ทำการใดๆก็มักจะเกิดการติดขัดไม่สำเร็จ ท่านควรไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ สวดมนต์ไหว้พระ ทำสมาธิ แล้วจะสมหวัง จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และการติดต่อเจรจาได้ดี ไพ่แสดงด้านการเงิน หากท่านอยากให้มีการเงินที่มีความราบรื่นคล่องตัวดี ท่านควรไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร จึงจะสมหวังในเรื่องการเงินได้ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านควรไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ และปล่อยนกปล่อยปลา สวดมนต์ทำสมาธิ และปัญหาในเรื่องความรักที่ไม่ลงตัวต่างๆ จะลดน้อยถอยลง และมีความสุขสมหวังในเรื่องความรักได้ ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านควรหมั่นทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา สวดมนต์นั่งสมาธิ จะช่วยเสริมในการเริ่มต้นชีวิต และจะเกิดความสุขสมหวังได้ในระยะเวลานี้และต่อไป ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านควรหมั่นทำบุญสะเดาะเคราะห์ สวดมนต์นั่งสมาธิ ปล่อยนกปล่อยปลา เพื่อให้เคราะห์กรรมเก่านั้นหมดสิ้นไป ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านควรหมั่นทำบุญ ปล่อยนกปล่อยปลา สวดมนต์ ทำสมาธิ และบอกกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ทำการช่วยเหลือ แล้วท่านจะรับความสำเร็จสมหวังในสิ่งที่ปรารถนา สิ่งที่ควรระวัง ในระยะเวลานี้ท่านอาจต้องพบกับเคราะห์กรรมต่างๆ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากเคราะห์กรรมเก่า ท่านควรทำบุญ สะเดาะเคราะห์ ปล่อยนกปล่อยปลา สวดมนต์นั่งสมาธิ จะทำให้เคราะห์กรรมต่างๆ ความเดือดร้อนต่างๆ และอุปสรรคต่างๆ เบาบางลงได้ สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ขอเรียนเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้หมายถึงลมที่พัดพาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงผิดแผกไปจากเดิม ทิศทางที่ผิดศีลธรรม การทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน มีความไม่แน่นอน ท่านที่ได้ไพ่ในด้านลักษณะของนิสัย ท่านจะเป็นคนที่มักมากในอบายมุข เชื่อคนง่าย หูเบา ใจง่าย รวนเรดังลม ไพ่ความหมายด้านการงาน ท่านจะได้งานที่ไม่มีความสุจริต อาจเป็นงานที่ต้องเกี่ยวกับการเสี่ยงโชค อบายมุข ส่วนการติดต่อเจรจาไม่ค่อยได้รับผลสำเร็จเท่าไหร่นัก ไพ่ด้านการเงิน ท่านมีเกณฑ์จะต้องสูญเสียเงินเพราะการพนัน อาจถึงขั้นยากจนข้นแค้น เพราะการหลงมัวเมาในอบายมุข ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะหลงไหลในเพศตรงข้าม คู่รัก หุ้นส่วน อย่างหัวปักหัวปำ ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ให้ท่านระวัง ลูกจะนำพาความเสื่อมเสียชื่อเสียงมาให้ให้คุณ ชีวิตในครอบครัวจะมีปัญหา ต้องเกิดการพลัดพรากจากกัน เพื่อนจะนำพาความเดือดร้อนมาให้ท่านได้ในระยะเวลานี้ ไพ่แสดงความหมายด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านจะมีสุขภาพร่างกายที่ทรุดโทรม มีการป่วยไข้ในระยะยาว หากได้เดินทางไกลจะไม่ประสบความสำเร็จ การศึกษาก็ไม่เป็นผลตามที่คาดคิดไว้ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านมีโชคลาภจากการเสี่ยงดวงแบบชั่วครั้งชั่วคราว และมีความไม่แน่นอน ดังนั้นสิ่งที่ท่านควรระวัง ท่านมีเกณฑ์ถูกหลอกลวง อาจถูกต้มตุ๋นให้เสียทรัพย์ ทั้งเรื่องเอกสารต่างๆ และเงินทอง อาจได้รับเช็คเด้ง หรือมีความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากความ รู้เท่าไม่ถึงการของท่านเอง